เอาละครับพวกผมครับในเกม Pac-Man Championship Edition DX บวกนะครับ โอ้โหชื่อมันจะยาวไปไหนนะ โอเคผมก็เล่นไปมั่งแล้วนะฮะ เล่นไปเยอะเลย โอเคมันจะมี เอาแบบอันแรกก่อนแล้วกันนะ เนี่ย คือว่ามันไม่เหมือนกับ Pac-Man ธรรมดานะฮะ แล้วคุณจะรู้สึกนะว่ามันจะไม่เหมือนธรรมดาตรงไหนนะ ไป อุ้ยทำไมแหลกมา โอเคนะฮะ เป้าหมายของเราคือการลากมอนทุกตัวนะฮะ ให้มาอยู่กับเราให้หมดนะฮะ โอ้ทำไมมันดูแหลกๆไงไม่รู้แฮะ โอ้โหเห็นไหมครับมันจะมีสโลว์นะฮะสนุกมากเลย จริงๆโอเคเดี๋ยวเราไปลากมอนฝั่งนู้นแล้วกัน โอเคมาอยู่เราหมดแล้ว ปุ๊บโอ้ยให้มันมีสโลว์ เอาแล้วโอ้โหเย่ โอ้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 ไม่ทางฉันไม่ทางนี้ โอ้ my god ไม่ต้องแดกครับ โอ้ยโอ้ยไม่ทันแล้ว เป็นไงฮะมันสนุกก็อย่างนี้แหละ นั่นแหละครับโอ้โหเจอ โอเคลากอีกครับ ลุงกลมนี้ไม่ต้องแดกครับรอก่อน โอ้ย เกือบเราไม่ทันนะมันจะมีสโลว์มันเอาไว้กดระเบิดนะฮะ เป้าหมายของเขาคือให้เรากดระเบิดนะแต่ กดระเบิดโดยกด spacebar แต่ว่าตอนนี้เราไม่ต้องใช้นะ โอ้ my god แดกแดก อย่าอย่าหนีอย่าหนีอย่าหนี ครับ โอ้โอ้กินก่อนกินก่อนโอ้ไม่ว่างโอ้ไม่ว่างไม่โอ้ เอ้าสวัสดีโอ้โห โอ้โห โอ้โห ดิจิตอล หลบได้ ลงมาลงมา อ้าวอ้าวอ้าวติดกูอีกโอ้โอ้ my god จิบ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 ถุยไปต่อดีกว่า มาลากมอน แน่ นี่คอมโบโอ้ my god โอ้เผลอกินหมดเลยครับชิบหายครับกะว่าจะเหลือไปสักหน่อยนะ แดก จัด โอ้ย ไม่โอ้ผมไม่ได้ตั้งใจครับพี่ผมไม่ได้ตั้งใจผมไม่ได้ตั้งใจผมไม่ได้ตั้งใจโอ้โห โอ้ my god เห็นไหมครับเมื่อกี้โหดมากเลยนะ อ้าวหนีไปไหนครับหนีไปไหนครับน้องๆครับหนีไปไหนฮะหนีไปไหนหนีไปไหน โอเคเดี๋ยวเราผมจะลากดีกว่าโอ้ผมรู้สึกได้ไม่เยอะเลยนะถ้าไม่ลากเนี่ย โอ้โหเราไล่ตามไอ้ผีโอ้ อ๋อตายซะแล้วนะเผลอกดลงไปหน่อย เก็บโอ้ยกดผิดแล้ว โอเค กดผิดอีกแล้วนะจ๊ะ โอ้ยไม่ได้แดกกูหรอก โอ้โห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  โอ้ my god damn it เย่ ไม่ใช่มึง โอ้โอ้อีกแล้ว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 โอ้นี่มันทางตันนี่มันทางตันนี่มันทางตัน มันต้องลากอย่างนี้ เข้าให้ตรง มุมตรงมุมนะฮะโอ้โหมันโอ้โห ลงมาแล้วจังหวะนี้โอ้โอ้ ลายหมดลายหมดลายหมดลายโอ้ลายเต็มลายเต็ม แม่งเลยระเบิดทิ้งแม่งเลย My God ระเบิดเราเหลือ3ลูกระเบิดเราเหลือ3ลูก โอ้ my god งับ โอ้โหโอ้โหระเบิด งับ โอ้โหโอ้โห โดมาให้หมดโดมาให้หมดโอ้ย โอ้ my god โอ้ยอุ้ย ดิจิตอลจริงๆครับ ชวับปั๊บปั๊บปั๊บแปะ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 เลย แป๊บนึงนะฮะ โอเคโอเคครับมากันต่อครับ มา มาเลย โอ้ อย่าหายหมดไปเลยนะ โอ้ย ลากลากลาก โอ้ไม่ทัน โอ้ได้แค่700,000โอ้ โอเคนะฮะ <laughs> วันนี้ก็ <laughs> ขอมันแค่นี้ละกันนะครับมันมากครับไปหาโหลดกันได้ครับ วันนี้ก็ <laughs> ฝากไลค์ฝาก ดูฝาก subscribe ด้วยนะฮะ วันนี้ก็ขอจบแค่นี้ครับ บ๊ายบายครับ